ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อผู้ใดอยากได้งัวจากคอกของพ่อสิทธิ์นะครับพี่น้องครับเป็นงัวมื้อนี้คลิปนี้เป็นงัวใส่ใหญ่เด้อนะครับพี่น้องครับ รับรองว่าอ่าผู้ที่กำลังหางัวใหญ่ๆงามๆนี่บ่ผิดหวังแน่นอนครับมีแม่ลูกมาให้หลายคู่หลายโคมนะครับพี่น้องครับอ่าก็เป็นสื่อสองได้สามก็มีให้นะครับเนาะอยากได้ตัวใดเดี๋ยวมันชูสิพามาเบิ่งกันหัวโล้นก็มีนะครับพี่น้องครับนี่แม่ลูกหลายคู่อยู่นะครับเนาะคู่ใหญ่ๆทั้งพี่ผู้ใดอยากได้ก็มีให้อีกนะครับพี่น้องนี่นะครับเนาะปุ่นลูกอ่ะนอนอยู่พุ่นนะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ตำบลทาสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงัวเร็วๆกันเลยครับพี่น้องครับก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮาครับสองได้สามมาแล้วครับผม
ครับผม
ว่าใส่ไงไม่แต่ อดีตเงินแสนเท่านั้นครับผม
คลิปนี้มีแต่แต่ก่อนนี่คืองวเงินแสนทุกคู่เลยเด้อพี่น้องครับ
แมนครับผม แมนครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรฟาร์มเฮานะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง สามครับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ
ครับผมอ่ะไปเบิ้งที่ละคู
เอาเอาคมนี้ก่อนครับเอาราคาเบาๆก่อน
เอาโคมแรกนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้กับแม่ใส่ใหญ่ด้วยครับด้วยลูกแดงแป๊ดเลย
ครับผม
นี่ตัวนี้เป็นอ่าแม่เท้าบดใหญ่ลูกนี่แดงเข้มนะครับพี่น้องลูกโตแม่
เท่าบทครับ ครับผม
โอเคอ่ะจักเดือนละครับครูนี่
ลูกประมาณสามสี่เดือนนะครับ
ประมาณ สามสี่ เดือนลูกพอได้ครับ
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับผม
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าแม่สูง
เกือบร้อยห้าสิบครับผม
อ่าตีซะว่าใส่ร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องตัวนี้ลูกไหนครับ
ครับผม ว่าลูกสองครับ
ลูกสองอ่าพี่น้องอ่าท้องว่างเนาะ
แม่นครับเพิ่นเป็นสัตว์หมู่บ้านนะครับนับอีกสิบเก้าวันครับผม
โอ้พี่น้อง ครูนี่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม
นี่พี่น้องครับผมใหญ่ๆนี่แหละสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ส่งฟรีร้อยโล
อันนี้เป็นส่งฟรีร้อยโลมองเอาเล่นบ่ครับนี่
แม่นครับผม
มองเอาแล้วก็พร้อมส่งฟรีร้อยโลด้วยครับพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้ถือล่องรถมาแก้วเบิ่งผู้ใหญ่เท่าใดจังว่ากันอีกที่นึง
ครับผม ครับ ลดได้ครับผม
เออลดได้อีกนะครับ
แม่นครับ
เอาคู่นี่ครบใหญ่นะครับเด้อให้ลูกแดงสวยเลยล่ะ
ครับ
อ่ะนี่แม่ก็ยังสดๆให้ลูกได้อีกหลายโตอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับผม
เออนี่นะเดี๋ยวให้เบิ้งทายยางอีกที่หนึ่งอวยข้างขวาให้เบิ้งนะครับพี่น้องเออนี่นี่เบิ้งข้างขวาของแม่เพิ่นนะครับเนาะ นี่แม่บอกไงเด้อครับคนจูงนี่สูงร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ครับผม
ใหญ่ๆเลยล่ะพี่น้องเออนี่ นี่ที่ไรเบิ้งลูกให้นะครับเนาะนี่ลูกตัวนี้งามเด้อครับพี่น้องอ่ะ ลูกตัวนี้ยังงามเลยนะครับ
สีแดงเข้มครับลูกเพิ่น
อ่ะ สีแดงเข้มแดงใหม่เอ้า
ครับผม
ผู้ใดหาอยู่สามสิบเจ็ดมีพี่น้องเอ้า นี่แหละการซื้อว่าพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนาะงวสามหมื่นกว่าสามหมื่นเจ็ดถ้าแม่ตัวนี้ท้องนี่ก็สามหมื่นกว่าเลยพี่น้องที่สามหมื่นห้าสุดละตัวนี้
แม่นครับ
เขาได้รุ่นเอาเป็นตัวตึกตัวแม่อีกแต่ว่าอันนี้สามหมื่นเจ็ดได้ตัวแม่แล้วนะครับ
เพิ่นเป็นสัตว์เมื่อวานครับผม
อันนี้พร้อมผสมให้แล้วนะครับ
แม่นครับ
คู่แรกคู่ที่สองครับ
เอานี่เลยครับผม
โอเคครับโอเคแล้วครับคู่นี่ท่านี่แหละนะ คู่นี่ครบใหญ่ๆลูกตัวแม่งามนะครับลูกพ่อได้จักเดือนแล้วครับ
ครับผม ลูกเคฟสามหนึ่งครับประมาณสี่ถึงห้าเดือนครับ
สามหนึ่งสี่ถึงห้าเดือนแม่ทับไปครับหรือท้องไป
ครับผม แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างตัวนี้โครงสร้างใหญ่หางลามดีอ่าแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ครับ เบียดร้อยห้าสิบครับตัวนี้ครับ
ใส่ร้อยห้าสิบคือกันนะครับ
ครับผม
ลูกนี่ย่างหนาเด้อครับพี่น้องนี่ลูกตัวแม่เด้อครับนี่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับเนาะ
ว่าลูกสองครับผมตัวนี้
นี่ สวยๆงัวลูกที่สองนะครับเขาตัวปูเอ้าไผอยากจะได้ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม
คู่นี่สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยอันนี้คืองัวคมบักไงเลยเด้อพี่น้อง
ครับผม
มาเบิ่งตัวจริงเอาอีกที่หนึ่งคืองัวใส่ไงนะครับเนาะ
ใส่ง่ายครับ
เออนี่สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้องเออ
ส่งฟรีร้อยโลขึ้นกันครับผมตัวนี้
ส่งฟรีร้อยโลคือกันนะครับเนาะนี่ อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะคมใหญ่เดี๋ยวจะให้เบิ่งมุมไกลๆนะพี่น้อง นี่ มุมไกลๆนะนะครับสี่สิบเจ็ดห้าร้อยอันนี้ก็ส่งฟรีร้อยโลคือกันอันนี้มองเอาหรือต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกนิดน้อยครับผม
โอ้อันนี้ก็พอต่อรองได้อยู่พี่น้องครับแล้วก็ส่งฟรีร้อยโลเด้อครับเด้อ
ครับผม
เปิดแบบว่าสูงอันนี้คือว่าโคมบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเบิ่งทายยืนทายยาง
ครับ
ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ลูกเก่งครับตัวนี้
นี่เบื้องด้านใส่ของลูกเพิ่นอันนี้คือลูกโตแม่เด้อครับเด้อย่างงามเลยล่ะครับผม เออนี่เบื้องไกลๆนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวใจเบื้องข้างขวาของงัวเด้อครับโอเค อ่ะนี่แม่เพิ่นเบิ่งคักๆครับอันนี้เบื้อง มุมไกลๆ อันนี้คืองัวใหญ่นะครับเนาะ อ่ะ อยากได้ก็มาเอาครับผมนี่หางพวงบักยาวเครื่องบด ทั้งแม่ทั้งลูกตำหนิบ่มีนะครับเด้อ
บ่มีตำนี้ครับผม
คันมีสิบบอกนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าหมู่เพิ่นคัดมาแบ่งพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็คัดมาแบบบ่มีตำหนิล่ะพี่น้องครับอ่ะนี่
ครับ รับประกันตำหนิครับผม
นี่นะครับตัวนี้บักใหญ่คือกันใส่ร้อยห้าสิบตัวแม่นี่ก็ตีสว่าใส่ร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อ
ครับสูสีกันครับผม
สูสีกันใหญ่คือกันนะครับเนาะนี่ตัวนี้ใส่ลูกหนาตัวใหญ่กว่านะครับ อ่ะเลือกเอาพี่น้องมักแบบใดหาแบบใดอยู่ คมใหญ่ๆนะครับเนี่ยอันนี้พี่น้องพิจารณามันก็จะได้อ่างวใหญ่งบสี่หมื่นกว่าเนี่ยครับย่างคุ้ม นะครับอันนี้คือพอต่อได้อีกอยู่แล้วก็ส่งให้ฟรีร้อยโล
ครับผม
นะครับเนาะ ยังมีหัวรุ่นย่างหนาน่าจะเป็นแม่ลูก นะครับเดี๋ยวยังเบิ่งกัน อ่ะมาดูอ่ะคู่ต่อไปครับ
เอานี่เลยครับผม
โอ้นี่ก็ตัวใหญ่กันนะนี่
ตัวใหญ่ครับร้อยห้าสิบ
อันนี้ด้วย ร้อยห้าสิบเท่าไหร่บุพี่น้อง
ครับห้าสิบบวกบวกครับ
ห้าสิบกว่าแต่ว่าลูกย่างงามย่างหนาหนอกตั้งเป็นตัวผู้นะครับลูกพี่น้อง
ลูกตัวผู้ครับ
อันนี้แม่ท้องไหมครับนี่
แม่ท้องเราครับผม
อันนี้ซื้อสองได้สามนะครับเด้อ
สองได้สาม
แม่ท้องแล้วนะครับเนาะนี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกผู้เออเดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาทางนี้ โอเคอันนั้นนะพ่อโอเคนะเอาตัวนี้แม่ลูกผู้แล้วก็แม่ท้องแล้วสูงร้อยห้าสิบกว่า นะครับอันนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกการเมืองครับผม
โอ้พี่น้องลูกการเมืองนี่ตัวงามนะครับเด้ออาจจะเฝ้ากลมลูกลูกขึ้นกันเออลูกการเมืองแม่ท้องพ่อได้ครับ
ครับ แม่ท้องนิ้วสติงสองเดือนครับ
แม่ท้องนิ้วสติงสองเดือนนะครับ
ครับผม
ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ว่าลูกสองสิไปนะครับ
งวลูกสองสิไปเดี๋ยวตัวนี้จังเมืองไทยยางนะครับของตัวผู้นี่บักงามเออนี่นี่ยกแล้วโอเคครับ
ครับผม ครับ
คู่นี้สองได้สามเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
นี่สี่หมื่นเก้าไหมพี่น้องอ่ะอันนี้คู่บักไงเด้อครับครบไงเลยล่ะสี่สิบเก้านะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ
ส่งฟรีร้อยโลเหมือนกันครับผม
สี่หมื่นเก้า ส่งฟรีร้อยโล
ครับผม
คือกันนะสิเบิ้ง
ราคาหมองเอาเลยได้ครับเนี่ย
อันนี้มองเอาเล่นวะ
แมนครับผม
อันนี้สี่สิบเก้านี่มองเอาเลยเด้อพี่น้องนี่กระเตียวซะแม่เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าแม่มันท้องแล้วก็เป็นงัวใส่ใหญ่
ครับ
อ่ะงัวยังสดๆนี่
สีดีครับสีเข้มนะครับเม็ดบักขาม
ให้ลูกงามมีดีครับพี่น้องลูกการเมืองนะครับเด้อนี่เอาเบิ้งสิพาเบิ้งอ้อมมานี่ เงาหางเป็นยังไงนะครับเนาะยังมีใหญ่กว่านี้นะครับยังเบิ้งกัน
มีไงก็นี่ครับผม
เออนี่ นี่นะครับเด้อแม่บูดเงาหางใหญ่ๆนะครับเนาะ แม่กับบ่ปานบ่ดังนะครับนี่ นี่ใส่ร้อยห้าสิบกัวนะครับเนาะ เออนี่ เออนี่นี่นี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวสิเบิ้งขางขวาของน้องเขาครับพี่น้องวันนี้ได้เป็นอวยงอให้เขากันโอเคอ่ะ นี่พี่น้องครับนี่แม่บอกไงเบิ้งเอาสี่สิบเก้านี่พี่น้องอันนี้คือแม่ท้องนะครับเด้อ
แม่ติดทองครับผม
กับลูกตัวผู้ตัวนี้ล่ะเออนี่ นี่นะครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่มาเอาบ่ค้นพลาดครับผม เออนี่ อ่ะ นี่ อ่ะเบิ้งชัดๆอ่ะไปครับวันนี้เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งคูต่อไปครับ นี่เดี๋ยวเบิ้งค้นหาง นอกต่างๆหลังย่างเปรได้ตัวผู้นี่เออนี่เบิ้งไทยยางมุมไกลๆครับพี่น้องวันนี้เอาเบิ้งเห็นสมุมนะครับเด้อนี่มุมไก่มุมไก่เบิ้งเอา สี่สิบเก้าใหญ่ส่ำใดนะครับ เออต่อไปนะครับเนาะ อันนี้สูงนี่ผมว่าตีเกือบร้อยหกสิบนะครับเด้อพี่น้อง
เกือบร้อยหกสิบครับตัวนี้ครับ
เกือบเกือบร้อยหกสิบครับใส่ใหญ่
ใส่ไงครับผม
เราสิพาเบิ้งใหญ่แล้วบ่แล้วดิพี่น้องครับลูกจะเฝ้านอนไหมล่ะลูกเออเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ขึ้นเข้ากันพี่น้องครับเอาให้พอติดไล่ขึ้นกันเออนี่ เออนี่เนาะ
ครับ
โอเค อันนี้ลูกใหญ่นะครับเด้อ อ่ะลูกตัวแม่เดี๋ยวให้เพิ่นอวยหัวทั้งอีกกันเห็นจะชัด เออเอาโอเค อ่ะดันลูกเอาลูกตัวพ่อได้ครับนี่
ลูกเคฟหกแปดครับ
ลูกเคฟหกแปดอันนี้บักงามเลยนะครับพี่น้อง
จะสามเดือนครับ
ลูกสามเดือน
ครับผม
อันนี้เบิ้งลูกกันนะพี่น้องครับเคฟหกแปดแม่เกือบร้อยหกสิบนะครับเนาะ เออ นี่หน้าตาลูกที่เท่าไหร่ครับ
งัวลูกแรกครับ
หัวลูกแรกเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
แม่ไอ้ทับไปท้องไปครับ
แม่ทับพาดรอบมือนี้ครับ
แม่ทับพันรอบมื้อนี้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผมกับ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด
เห็นเด้อ เห็นเด้อพี่น้องผมได้งัวเขาติดกับแม่เขากัน ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดเออจะได้เฮี้ยงๆกันชัดๆอ่ะ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดเออ อ่ะเดินมีใครได้แม่เพิ่นอยากให้เห็นงามๆสนอกพี่น้อง อ่ะ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ เออ เดี๋ยวนะ เอียงทางคุณครับมันจะได้เห็นชัดๆเออ
อีกอีกอีก
เดี๋ยวนะ เอาหัวเอาหัวมาทางคุณ อยากให้หามุมให้ชัดซื่อๆที่พี่น้องว่าเป็นอย่างนี้เออโอเคอ่ะยันยกขึ้นมานี่แม่เพิ่น อ่ะนี่เดี๋ยวสูงแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงเกือบร้อยหกสิบครับร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
เดี๋ยวได้พี่น้องผมไล่งัวให้จิกันเอาใจเย็นๆนะครับเด้อมันยืนบนเคียงกันเลยพี่น้องอันเกี่ยมว่ากันเท่าไหร่ เอาหันคนละข้างกันเลยหรอก อ่ะอยู่ใหญ่ๆนี่แหละ จะฝ้ากลมมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นสามพันบาทครับผม
อันนี้เจ็ดหมื่นสามนี่คือโคมใหญ่เด้อพี่น้องครับเจ็ดหมื่นสามเอาเบื้องไทยยางครับวนซ้ายไปแบบนี้เอาตีโค้งซ้ายไปเลย
คมใหญ่ครับ
เอออ่ะ
เดี๋ยวคอยเบิ้งลูกชัดๆครับผม
เดี๋ยวจะเบิ้งลูกชัดๆได้อพี่น้องครับเออ
ง่ายแห้งครับตัวนี้
นี่ อ่ะเออจอดเอาแม่เขาลูกเขาใส่ป่ะนี่โอเคนี่เด้อลูกครับเด้อเออแม่ยืนเทียงแล้วป่ะนี่เอาใจเย็นๆนะพี่น้องจะให้มันงามซื่อๆครับผมเอออ่ะยืนเดี๋ยวเจ้าหน้าก็ยืนขึ้นนี่ละเจ็ดหมื่นสามคมบักใหญ่นะครับเด้อ
ครับอากาศมันร้อนครับวันนี้
อากาศมันร้อนมันอยากหมุนเออเออเดี๋ยวนะเงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น นี่ เออนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวได้สิพาเบิ้งเงาหางครับผมอ่ะ นี่
ง่ายเหรอครับผม
นะครับเด้อ นี่แล้วอ่ะนี่เบิ้งหางก่อนนะครับเนาะ นี่เบิ้งหางง่ายๆนี่แหละครับผม เดี๋ยวให้น้องเขายกขึ้นจากนั้นกันผมชูสิพาเบิ้งว่าเจ็ดหมื่นสามนี่คือต่อได้อีกนะครับพี่น้อง
ครับผม
เจ็ดสิบสามต่อได้อีกเออนี่นี่นี่เอานี่เจ็ดหมื่นสามอยากเห็นจะชัดทั้งสิ้นแหละครับมาเบิ้งเอาตัวจริงตัวบักใหญ่
นั่นครับยกแล้ว หนังหนาดีครับลูกเพิ่น
ย่างหนานะครับเนาะ
ครับผม
นี่เด้อแม่ยืนยกเออเดี๋ยวเด้อ ใจเย็นๆพี่น้องครับเบิ้งอ่าง้อใหญ่นะครับเนาะนี่นี่เบิ้งเอาคูนี่ นะครับนี่ย่างแจมเลยนะครับผู้ใดหาอยู่แบบนี้ ไม่พลาดแน่นอนครับผมสูงเกือบร้อยหกสิบ
ครับเกือบร้อยหกสิบครับงวดลูกแรกครับ
อ่ะแม่ แม่ใส่พอได้ก่อน
ใส่นิ้วสติงครับ
นิ้วสติงพลาดรอบมันนี่เนาะ
เอ้ยใส่ซีไว้ครับตัวนี้
โอ้ใส่ซีไว้ยังก่อน
ซีไว้หนึ่งเจ็ดแปด
ซีไว้หนึ่งเจ็ดแปด
ครับผม
นะครับอ่ะ เอาเบิ้งถ่ายยางมุ่งไปไกลอีกครับอันนี้ เดินเดินเดินเอาแม่ไปเลยอ่ะ นี่นะครับอ่ะจังสิพาเบิ้งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับมาเบิ้งตัวจริงเอาพี่น้องผู้ใดเห็นบ่ชัดเนาะนี่
ครับ หนังดีแห้งครับผมตัวนี้
จากท่าแห่ง เบิ้งงามๆใหญ่แห้งงามแห้งนะครับเด้อเบิ้งแผ่นหลังลูกเบิ้งแม่งวลูกแรกพร้อม หางจนจะลากดินนะครับเนาะตัวนี้ เดี๋ยวจะพาอ่าเบิ้งคู่ต่อไปครับ คู่หัวล้นนี่บ่
หัวโล้นครับผม
ซื้อสองได้สามป่ะครับนี่
สองได้สามครับ
สองได้สามนะครับเด้อพี่น้อง เด้อ แม่กับลูกที่ซ้ำกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าเบิ้งแม่ก็ได้พี่น้องให้เป็นไรไอ้ลูกมาให้โอเคครับผมเอออ่ะ เอาลูกโตนี่ลูกพ่อได้ครับใหญ่แท้
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งจะเดือนเหรอครับ
ครับประมาณสิบกว่าเดือนนะครับ
ฮะ
สิบสิบเอ็ดเดือนนะครับ
สิบสิบเอ็ดเดือนท่านพ่อปีตินี่
ครับบอครับ
สูงร้อยสี่สิบไหร่พี่น้องสีซ้ำแม่แล้ว
ครับ
เอาแม่ท้องพ่อได้ครับ
ท้องครับไอ ไอสติงเล่หาเดือนกว่าครับ
สติงเล่หาเดือนกว่าแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับตีต่ำๆครับ
ร้อยสี่สิบห้าตีต่ำๆลูกกับแม่ซ้ำกันแหละตีใส่กันแต่ว่าลูกกับแม่ซ้ำกันนะครับเนาะอ่ะแม่เป็นหัวโล้นนะครับเด้อ
ครับผม หัวโล้นครับผม
นี่ย่างถึกได้ละหุ่นแบบนี้นะครับหัวลูกแรกนะครับ ลูกแข้งขาบักใหญ่
ครับ
อ่ะมาเบิ้งคู่นี่นะครับพี่น้องสองได้สามเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวสิ คู่นี่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นสามพันบาทคือกันครับ
เจ็ดหมื่นสามมาคู่ได้ก็ได้พี่น้องครับ
ครับผม
นี่ยังไงอยากจะยกคู่กะแสนสี่นึงตัวนี่เออ
แมนครับ
เงาหางบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเบิ้งทั้งแม่ทั้งลูกนี่ดู
แยกได้ครับผู้ใดอยากแยก
แยกได้เด้อครับพี่น้องคู่นี่มันใหญ่แล้วนะครับเนาะ
หลังไม้ครับผม ใหญ่แล้วครับ
มันตัวใหญ่แล้วนะครับอ่ะ
ลูกเพิ่นหนาดิแห้งครับผม
อ่ะเอาปล่อยเลยครับวันนี้เอาเลย อ่ะอันนี้คู่ใหญ่เด้อครับได้เจ็ดหมื่นสามมาเบิ้งตัวจริงเอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่
ผู้ใดบ่ขั้นท่านคลิปที่แล้วครับนี่แหละครับ
งอสดๆแมนอันนี้ได้ฮอดสามตัวพี่น้องบัดนี้
สามตัวครับผม
นี่ อ่ะ เด็ดเด้อครับพี่น้องครับง้อคอกคอสิทธิ์เอา
ครับผม
นี่แหละคลิปนี้ มีมาให้แบบเน้นๆเลยเอาให้ชมแบบจุใจนะครับ นะนี่บ่มีปั่นบ่มีดังนะครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูกเบื้องเงาหางนี่ของลูกนี่บักใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมพยายามติไลให้เบื้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอออ่ะนี่เดินเดินลูกเดิน
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งขางนี่ครับ
เออสีเบิ้งอยู่ข้างซ้ายของ
ครับผม
นี่ อ่ะปล่อยเลยครับอันนี้เออนี่นะครับ อ่ะ นี่อะไรปล่อยเลยครับอันนี้ ปล่อยเลย อ่ะนี่นะครับพี่น้องอ่ะ นี่ นี่แหละลูกเอ้ยแม่เพื่อนข้างซ้ายนะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งเอาชัดๆนะครับ
นี่ครับลูกเพิ่น
นี่เออวันนี้เบิ้งลูกนี่โอเคนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเออ
ลูกหนังหนาดีครับผม
นี่แหละเจ็ดหมื่นสามเห็นแล้วนะครับมาเอาวันนี้เอาให้เบิ่งชัดๆนะยานคนเห็นบ่ชัด
ครับ ได้สามตัวครับผม
อ่ะ นี่เงี้ยครับเงี้ยเนี่ย สิบกว่าเดือน อันนี้มีใบให้อยู่แม่นบ่ครับ
นี่ครับผม
อ่ะพี่น้องครับผู้ใดมักง่วงใหญ่คลิปนี้ก็บ่น่าจะผิดหวังนะครับเด้อสำหรับคอกประสิทธิ์ครับ มาชมจุใจไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ